เพื่อนๆจ๋าวันนี้จะพามาเดินเล่นจ้า มาชม ปลายไร่ปลายนากลางสวนกันนะคะ เราจะพาไปเดิน ชมกันนะคะ ทีนี้เราก็จะ นะคะ เราก็จะเดินดู นี่ค่ะ อันนี้สวน อันนี้น่าจะเป็นสวน มะแข้ง มะแข้งมะแข้ง นี่นะคะสวนมะแข้งมะแข้ง กลับทางได้ไหมเนี่ย มันกลับทางได้ไหม นี่ค่ะ มาชมสวนมะแข้งกันค่ะ แดดก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ สวนมะแข้งกันค่ะ นี่ค่ะมะแข้งมะแข้ง อยู่ไกลๆนู่นละค่ะ